Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
ครับอยู่กับช่องน้องต้นน้าพัทลุงวัยรุ่นสร้างตัวทีวีครับสำหรับคลิปนี้ครับพาพี่น้องครับ มาชมรถปูนครับ รุ่น ฮีโน่ วิกเตอร์ครับมีสองคันครับหนุนซีรีส์ห้าร้อยคันหนึ่งครับ เทอีกคันเขาเทเสร็จแล้ว แต่ส่วนตรงนี้เป็น ฮีโน่วิกเตอร์ครับคันนี้ขึ้น ฮีโน่วิกเตอร์เครื่องสามซีซีครับ เจอแล้ววิกเตอร์รถปูนนี่เจอแล้วครับพี่น้อง นานๆทีก็จะได้ดู รถปูนนะฮะ เดี๋ยววันนี้มาดู รถปูนเทปูนครับ วิกเตอร์วิกเตอร์สามซีซีครับคันนี้ นี่ของจังหวัดพัทลุงครับ ออกมาแล้วครับคันนี้ สามซีซีวิกเตอร์ นี่ครับ นี่วิกเตอร์ สามร้อยสี่สิบสี่แรง นี่รถปูนครับของทีพีคอนกรีตครับ ของจังหวัดพัทลุงผมครับ นี่ครับ ฝากถึงช่องพี่แม็กปูนด่วนครับใครดูถ้าพี่แม็กปูนด่วนดูคลิปนี้ก็ ดูได้ครับนี่จัดให้ครับเห็นวิกเตอร์แล้ว คันนี้วิกเตอร์ห้าร้อยครับสามซีซี วิกเตอร์ วี ไอ ซี ที โอ อาร์ วิกเตอร์นะครับ เอาดัดเกลือง <laughs> ออกได้แล้ว <laughs> รถปูนรถปูนนี่มาดูปูนครับสี สีเหลวเลยครับ คันนู้นก็กลับแล้วครับเทมันเป็นซีรีส์ห้าร้อยครับคันนี้เป็นวิกเตอร์ โอ้โหปูนสวยเลยครับ นี่วิกเตอร์วิกเตอร์สามร้อยสี่สิบสี่ ที พี คอนกรีต อันนี้น่าจะออกมาไวใหม่มั้งรุ่นนี้ เดี๋ยวค่อยถามโชเฟอร์ในโชเฟอร์เทปูนเป็ดก่อน อ่ะ เดินนะ ปั๊บ ร้อย ทำถนนนะ อ่าทำถนนอ่า ปูนนะผมนี่ปูนนะ เอาแล้ว โอ้ ปูนงามเนี่ย ปูนงามเนาะ อันนี้ไม่ตั้มกันนะเลยเนาะ ที่หลังครับอ๋อทีหลัง ปูนสวยเนาะ มันมันเขาแบบผสมหินอะไร นี่ครับปูน โอ้ หน่อยปูน วิกเตอร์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  เดินนะ พอป่ะ เนาะยังไม่หมดครับผม รถปูนรถปูน ใครไม่นานๆที่จะได้รถปูนแบบนี้ครับผม เกือบจาก วิกเตอร์ห้าร้อย สามซีซี นี่เบอร์โทรมีครับคันนี้สนใจได้ครับ ที พี Concrete วิกเตอร์ครับรุ่นสามซีซีครับ รุ่นนี้รุ่นแรงในตำนานนะผม สามร้อยสี่สิบสี่แรง วิกเตอร์ นะครับ อ่า โอ้ โหลดตรงนี้เลย ปูน รถปูนรถปูนสีฟ้าขาวอ้อมาอีกคันแล้วครับนู่น เทหรือเปล่าคันนู้น นู่นรู้สึกว่ามาอีกคันนะ นู่นมาแล้ว โอ้โหเดินไม่ได้รถมันแคบตรงนี้มันมันคลองด้วย เอามา โอ้คันนี้ วิกเตอร์วิกเตอร์สามสี่สี่ นี่ครับ รุ่นเดียวพี่แม็กปูนด่วนนะไปติดตามช่องพี่แม็กปูนด่วนได้ครับอีกคันหนึ่งเขาขับรถปูนรุ่นนี้แต่ว่ามันของของคิวมิกครับบริษัทเขา เขาอยู่จังหวัดอื่นครับ พัทลุงครับพัทลุงนี่พัทลุงจังหวัดผมเลยรถปูนคันนี้ หนุนมาแล้วคันนู้นเป็นซีรีส์ห้าร้อยครับ ไม่รู้ว่าสิบล้อหรือว่าหกล้อ แต่คลิปที่แล้วไปหกล้อนะครับวันนี้สิบล้อเลยจัดเลยครับนี่ วันนี้มาดูรถปูนครับ ผมว่าสิบล้อดีกว่ามันเท่ดี ยางครับยางใหญ่มาก อ๋อ อ๋อปูนน่าจะไหลเองเลยครับน่าจะไหลอัตโนมัติครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไหลเองหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจมาแล้วซีรีส์ห้าร้อย อีกคันหนึ่ง อันนี้เป็นทางถนนนะครับพี่น้องที่จริงตรงนี้มันเป็นอ่า ลูกรังครับแต่เขาปูเป็นถนนปูนครับ มาแล้วหนุนรถปูนซีรีส์ห้าร้อยคันนู้น รู้สึกว่าน่าจะหมดแล้ว อ๋อรถปูนวนมาแล้วครับมา โอ้โหสงสัยทางมันน่าจะลำบากหน่อยครับ ทีพีคอนกรีตครับ โน่นมาแล้วซีรีส์ห้าร้อยครับคันนี้เป็นสามสี่สี่เหมือนกันครับแต่มันไม่ใช่รุ่นเดียวกันนะอันนี้เป็นวิกเตอร์นะถ้าหน้านี้เป็นวิกเตอร์ แต่ถ้าเป็นหน้านี้เรียกว่าซีรีส์ห้าร้อยครับ นี่ถ้าหัวแบบนี้นะ มาแล้วอีกคันหนึ่งนี่ต่อท้ายมาเลยครับ จะมาเทหรือเปล่าเนาะนี่ นี่ วิกเตอร์
Itu itu bisa nih.
มาแล้วเดินหน้าต่อมาเลยครับ อืม วิกเตอร์ได้จะดันทานทีจะได้ดูครับผม เคยเห็นใน YouTube นะ แต่ไม่เคยเห็นในอ่าตัวจริงนะ อ๋อเสร็จแล้วคันนี้มาต่อซีรีส์ห้าร้อยครับ โอ้คันนี้ นี่ครับ ที พี คอนกรีต สวย ใบเสร็จครับน่าจะเป็นใบเสร็จ หนุนซีรีส์ห้าร้อยมาแล้วเดี๋ยวดูซีรีส์ห้าร้อยด้วยครับ ปูนหมดแล้วครับผมเก็บครับ นี่อ๋อถอดสลัก เรียบร้อย ทำความสะอาดครับนี่ปูนนี่คันนี้ ก่อสร้างก่อสร้างฉีด น่าจะหลายน่าจะออกมาหนึ่งปีครับตัวนี้ ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ผมก็มาแล้ว อืม นี่ฉีดเลยโอ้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  ร้อย เรียบร้อยครับ อ๋อแก๊สตัวนี้เนาะ นี่เรียบร้อยครับ ไปเสร็จ ไปเอาอีกเที่ยวไหมเนาะนี่คันนี้
อ่าจ้องแล้ว อ่าจ้องแล้ว
เดี๋ยวล้มสองล้อก่อนแป๊บหนึ่ง ไปลบจักรยานแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวรถปูนจะเดิน นี่มาแล้วครับ หมดแล้วน่าจะล้างปูนต่อ อันนี้ หืมหืมต้นไม้ ไปเลย ไปล้างโม่ครับผม ไปล้างโม่ฝั่งนู้น นี่ มาแล้วซีรีส์ห้าร้อยครับคันนี้เดี๋ยวไปดูการล้างโม่สิเป็นยังไง มาดูเทคนิคล้างโม่กัน คันนี้โอกี่ปีแล้วนี่ คันนี้โอกี่ปีแล้วนี่ โอกี่ปีแล้วคันนี้
อ๋อหลุดปีไม่นี่
อ๋อนี่
อ่าต้องกัน
อ๋อส่งกัน
ครับมีงานเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อเอ็นเรียกรอติงแล้วเหล็กนุ่งวันนี้ได้เลยทิปรอ
ฮะ
ว่าเคยเอ็นออกรอไม่ได้เอ็นทิปรอติ
ลอยกันน้องกันกันเลิกกันน้องไหมเลิกแตงเราไม่แตง
อ๋อปล่อยดุนกับแจกกันนุ
ไอ้กล้วยหลังข้ามกล้วยไอ้กล้วยคุณเดือด
อืมก็อ๋อผมไม่เคยเห็นนะปืนนี่
แต่ตอนนี้ออกไม่ออกไม่หลาย
นั่นนั่น อ๋อกับกับ สวยนะสินะแต่วันนะเขาทำ
ที่ตัวมาไว้ ที่มันกวาด
<laughs> ฝาด
ทุบใส่น้ำมัน
<laughs>
ก็ไม่ทุบน้ำมัน
อ๋อ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวไหมนี่
ไม่เลยนะ
อ๋อ
น่าไปนู่นนะ
อ๋อกลับผม
ไหนเนี่ย
กลับอืม อ๋อผมก็ว่าอยู่ว่าตัวนี้หลุนไหม
ยิงยาก
อืม มัน ลำบากเนาะ ฮีโน่ตรังอ๋อซื้อ จำจำได้ตรังตอนนี้จำหน่ายจังหวัดตรังครับ เดี๋ยวมาดูหน้าวิกเตอร์ครับผมคันนี้เขาบอกว่าออกมาปีใหม่ครับผมปีหกสี่นี่แหละ โอ้ เดี๋ยวดูครับโอ้สวยครับนี่เครื่องครับเป็นเครื่องสามซีซีครับตัวนี้ นี่เครื่อง สนใจครับนี่เบอร์โทรติดต่อได้นี่ครับหน้าวิกเตอร์เดี๋ยวให้ดูหน้าครับใครไม่เคยเห็นวิกเตอร์รุ่นนี้ครับ ฮีโน่วิกเตอร์สามซีซีครับคันนี้ วี ไอ ซี ที โอ อาร์ วิกเตอร์นะครับไม่ คนขับบอกว่ามันมีสองคันนะแต่ว่าผมยังไม่เห็นอีกคันนะนี่ของโชเฟอร์คันหนึ่งแล้วก็อีกคันนึงแต่ง อ๋อนี่ยาง รถอยู่เข้าเจียงไหมนี่ อยู่เข้าเจียงไหมกันนี้ อ๋อ
มาเนี่ยเฮ้ย
อ๋อ อ๋อสองกัน สวยสวยสวย <laughs> ไป ไหนดูดิมันเบื่อ อ๋อมันเหล็กตัวนี้ อืม ต่อกลางก็ด้วยครับ อ๋อเนี่ยจะเล่นตัวนี้ครับผมไม่ โอ้มีสองด้านนะผม ใครไม่เคยเห็นรถปูนนะอ่าให้ดูครับว่าเป็นยังไงครับ ใครรักรถบรรทุกก็รักได้ครับผมอยากสนใจขับรถบรรทุกแบบนี้ก็ขับได้ครับผม ที พี คอนกรีตอ่า อ๋อนี่ อ๋อถ้าไม่ล้างปูนก็คือมันจะติดในนี้ใช่ไหมครับ
มันจะพิเศษกัน
อ๋อครับ เพื่อผมครับแบบปูนได้รู้เลย
ไอ้คนพิเศษจะกินมันโต
อ๋อครับ
ตรงนี้
อืม
ตรงน้ำเปรี้ยว
อืม
นั่งเปิดมันจะกิ้ว
ครับครับครับ อ๋อ
เดี๋ยวตั้งสิบ
อ๋อแก่สามสิบ
เดี๋ยวตั้งสิบพัน
อืม อ๋อครับ อืม อืม นี่ครับล้างครับดูแถวบ้านนะ หมดแล้ว คนใต้ครับ สุดยอดนะ อันนี้ผมเคย search แล้วรุ่นนี้มีทั้งหมด แปดเกียร์ ครับต้องเช็คไฟหน้าหน่อย โอ้ไฟหน้ามัน โอ้นี่ไฟหน้ามันเอียงหน่อยครับต้องปรับ มันเอียง อ๋อไฟหน้ามันเอียงนะ มันเชียงอ่ะ ปั๊บมันนู้นเลยอย่างเงี้ย มันมันมันร่วมใจแบบเลย
มุ่นได้ไม่ต้องโกง
อ๋อ
ไปขวาใช่ไหม
อ๋อ
ก็ขาแล้วเลย
โอ้ กี่เกียร์ตัวนี้แปดเกียร์ อ๋อแปดเกียร์อ๋ออันนี้ก็เกียร์ ง่ายมากไหมช่วงนี้ ง่ายมากไหม มากอ๋อบางทีมันไม่ค่อยมาเลยช่วงนี้ ไม่ค่อยมีงาน อืม อืม โอเคเสร็จแล้วนายหัวเดี๋ยวไปดูคันนู้นต่อ นี่ครับพับเก็บเสร็จแล้วครับ อ๋อปั๊บอืม <laughs> เรียบร้อย <laughs> อ๋อตอนมุนตามไม่มุนคือ นี่ไหนว่าเจออะไรนี่กัน เจออะไรไหนวะ กับพร้อม อ๋อเพื่อเพื่อตาละ <laughs> เพื่อตาละ โอ้โอ้ภายในนะกว้างนะ อาร์ตนี่ภายในกว้างมากแต่ผมไม่ขึ้นไฟอาร์ต <laughs> นางบ้าแรกกันไง <laughs> อ๋อมาสองคน มาสองคนครับ เดินตั้งเบอร์แบบไหนวะ กับเดินตั้งเบอร์แบบ กับผม <laughs> ไปแล้ววิกเตอร์ของเรา คนขับบอกว่ามันมีสองคันนะเอามา ไปไปแล้ววิกเตอร์ของเรา อ้าวรถปูนคันนู้นล่ะสงสัยลาโม่มั้ง